สร้างหอพัก
ครับ
ให้เด็กสร้างห้องน้ำห้องส้วมแล้วก็จะสร้างที่พักพระเณรให้พอ
ครับ
กับความต้องการ มันจำเป็น <coughs> เราก็เลย
ครับ
หันมาปรึกษากัน
ครับ
เงินไม่มีเลยแม้แต่บาทหนึ่ง
ครับ
แต่พอดีอาจารย์ซุ่นก็เลย บอกว่าเดี๋ยวผมไปยืมพี่สาวมา
ครับ
ทำเถอะก็เริ่มลงมือกันไปรวมสารมวลสารเพราะจนสะสมมวลสารมาไว้9 ปีที่ผ่านมา
มวลสารตอนนั้นตั้งใจไว้จะทำอะไร
จะเอามาสร้างหลวงพ่อแก้วชลบุรีฮะเพราะว่าไม่ได้คิดเอามาทำจาตุคาม
ครับ
มวลสารทั้งหมดเนี่ย
ครับ
สะสมมาไว้100 กว่าอย่างตั้งใจว่าจะสร้างหลวงพ่อแก้วสักชุดหนึ่งเพื่อเอามาออกหาทุนนี่แหละ
ครับ ครับ
ทีนี้พอมาเจอจาตุคามขึ้นมาอย่างเงี้ยพระไม่มีความหมายก็เลยทำไม่ลงก็เลยหันเอามวลสารทั้งหมดมารวมกัน ก็จะเอามาทำจตุคามเนี่ยขึ้น
ครับ
เริ่มตั้งแต่เดือนกุมภา นะฮะ ทุนไม่มีทั้งหมดรวมมวลสารกว่าจะ วิ่งเอามวลสารมารวมได้อีกเพิ่มเติมเนี่ย
ครับ
เป็น199อย่างเนี่ยใช้เวลาอีก 2-3 เดือนก็เอามาทั้งบดทั้งตำทั้งเอาไปบดลง โรงบดฮะไปจ้างเขาบดหมดไป100,000
ครับ
กว่าบาท
นะครับ
แล้วก็เอาผงมารวมผงได้ประมาณ2 ตันจะได้ทั้งหมด
ครับ ตั้งใจจะสร้างจำนวนเท่าไหร่ครับ
ก็ตั้งใจว่าจะสร้างสัก100,000 กว่าองค์ครั้งแรก
ครับ
อย่างมาก ไม่ <coughs> ได้คิดว่าจะทำมากขนาดนี้พอดีคุณสมชาติกรุงเทพเขาทำงานอยู่ช่อง
ครับ
5ก็เขาก็เป็นคุณซื้อให้เขาก็วางแผนให้ทุกอย่างหลวงพ่อจัดเป็นรูปกรรมการ
ครับ
รูปกรรมการ ชุดใหญ่เนี่ย
ครับ
30,000ชุดเล็ก
ครับ
15,000แล้วก็ชุดต่ำสุด 5,000นะเขาก็วางว่าจะวางชุดใหญ่สัก500ชุด วางชุดกลางสัก 1,000 ชุด
ครับ
แล้วก็วางชุด 5,000 เนี่ยประมาณ 2,550 ชุดตามพ.ศ.
ครับ ครับ
แล้วก็มาเหลือจ่ายเป็นองค์เดียว
ครับ
มันก็เลยเพิ่มมากขึ้น กลายเป็น180,000
ครับ
180,000นี่เอาใส่พิมพ์กรรมการหมดแล้วจะเหลืออยู่ประมาณ 70,000 70,000นี่เราก็จะมาออกให้เขาเช่าองค์ละ300กับ500 แล้วก้นหก
ครับ ครับ
แล้วก็องค์เล็ก <coughs> ทำมา 60,000ก็ให้เช่า200กับ400 ก้นคก
ครับ ครับ
ก็ได้เริ่มทำมาตอนนี้ทุกอย่างก็จบ
ผ่านพิธีอะไรบ้างครับหลวงพ่อครับ
ผ่านพิธีแรกก็เอาไปเข้าที่ วัดศรีมหาธาตุนครเอาหัวมวลสารไป
ครับ
นะครั้งที่สอง <coughs> ก็เอาไปเข้าที่วัดปทุมคงคา
ครับ
ครั้งที่สามวัดทุ่งเศรษฐี ครั้งที่สี่ก็รู้สึกจะวัดป่าท่าทรายเลยจำไม่ได้หลายแห่งครั้งที่ห้าก็ไปลงทะเล
ครับ ครับ
รวมกับฤาษีแก้วไปปลุกเสกกลางทะเล
ครับ
ครั้งที่ห้ามาทำที่วัดทุ่งเหียงฮะ
ครับ
ครั้งที่หกที่เจ็ดก็กลับไปทำที่นครอีกเอา เนื้อพระไปทั้งหมดที่ทำเสร็จแล้วเอารถ2
ครับ
คัน10 ล้อไอ้6 ล้อ2 คัน
โอ้ขนไปเลยครับอืม
ขนไปแล้วรถเล็กอีก4 คัน
อืม
เอาไปปลุกที่นั่นค่าเสียค่าใช้จ่ายปลุกไปเปิดวิหารปลุกเนี่ยเสียไป100,000ฮะ
ครับ อืม
แล้วค่าหลวงหนุ่ยไปทำพิธีที่นั่นอีกต่างหาก
ครับอืม
ก็หมดไปอีกหลายตังค์ฮะแล้วก็ไปกันทั้งหมด3
อืม
วัด ไปปลุกกลับมา แล้วก็มาวาระสุดท้ายคือหลวงหนุ่ยบอกว่า จะมาทำพิธีใหญ่ให้ที่วัดทุ่งเหียงอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ทำให้ใหญ่โตเลยว่างั้น
อืม
ท่านก็มาแต่ท่านไม่ได้เรียกร้องค่าตัว
ครับ
ท่านก็มาช่วยท่านเห็นว่าฉันเลี้ยงเด็ก
อืม
มาช่วยทำพิธีวันนั้นตั้งแต่
ครับ
วันที่2นี่ตั้งแต่9 โมงเช้าถึง3 โมงเย็นถึงเลิก
อืมครับ
แล้วท่านก็รีบไปขึ้นเครื่องบิน
ครับ
ไปเชียงใหม่ ไปทำพิธีให้ผู้ว่าเขาเชิญไว้
อืม
ก็สร้างจตุคามเหมือนกันให้ที่เชียงใหม่
อืม
แต่ไปทำบนดอยสุเทพไม่ได้ก็เลยลงมาทำที่สนามกีฬา
ครับก็เอาเป็นว่านะครับตอนนี้พิธีทั้งหมดเนี่ยนะครับ ทุกขั้นตอนได้เสร็จสิ้นลงสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับจนไปเห็นเป็นองค์จตุคามรามเทพที่เห็นอยู่เบื้องหน้าของคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ
เสร็จสิ้นสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว
หลวงพ่อครับ มั่นใจขนาดไหนครับว่า แรงศรัทธาของพี่น้องประชาชนจะช่วยทำให้ความตั้งใจของหลวงพ่อนั้นสำเร็จผลในการที่จะให้โอกาสกับเด็กไทยนะครับอยู่ตามตะเข็บชายแดนได้มีโอกาสการศึกษาครับ
ครั้งแรกก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ฮะแต่ว่า เอา เบอร์ชัวร์ออกไปวางตามตลาดบ้านเราเนี่ยมันไม่ค่อยเดิน
ครับ
รู้สึกว่า มันเดินได้น้อยเราก็ไม่ค่อยมั่นใจ
ครับ
แต่ มีความมั่นใจอยู่ว่า มวลสารที่เราสร้างพระรุ่นนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะมวลสารเนี่ยเรามากมายกว่าของวัดอื่นๆ
ครับ
ท่านมีความมั่นใจว่าญาติโยมทุกคน ก็จะสนใจมาบูชาแต่การประชาสัมพันธ์เราน้อย
ครับ
เพราะเราไม่มีทุนไม่รู้จะไปประชาสัมพันธ์ยังไงก็อาศัยสื่อมวลชนวิทยุบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆ
ครับ
เพื่อออกไปประชาสัมพันธ์เขารู้แต่เวลานั้นคนยังไม่ค่อยจะรู้ พอหลังจากการปลุกเสกวันที่2มาแล้วเนี่ยคนรู้สึกจะตื่นตัวก็พอจะรู้จัก ก็หลั่งไหลกันมาบูชาที่วัด
ครับ
วันหนึ่งก็หลายร้อยคนเหมือนกันฮะ
อืม
คิดว่า พอจะเป็นไปได้
ครับ
นะฮะเพราะว่าเราคิดว่า
ครับคาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดที่จะให้บูชาได้รับของได้
ไม่เกินวันที่15ฮะ
ครับ
ทั้งหมด
ครับรุ่นนี้มีชื่อว่ารุ่นอะไรครับหลวงพ่อครับ
ตั้งชื่อว่ารุ่นเงินไหลนองทองไหลมาฮะ
ครับ การทำองค์จตุคามรามเทพนั้นนะครับหลายๆวัดก็ทำกัน เป็นการทำบุญหารายได้เพื่อสร้างสิ่งปลูกสร้างนะครับ สร้างอะไรหลายๆอย่าง แต่ที่นี่ครับหลวงพ่อบุญมีจิตมุ่งมั่นที่จะนำเงินทุกบาททุกสตางค์ที่จักได้จากจิตศรัทธาของทุกๆท่านนั้นมาสร้างโอกาสครับสร้างโอกาสให้การศึกษากับเด็กผู้ด้อยโอกาส เป็นคนไทยส่วนหนึ่งที่อยู่ตามตะเข็บแนวชายแดนรวมถึงคนไทยเด็กไทยหลายคนที่ด้อยโอกาสในเรื่องของการศึกษาหลวงพ่อครับคาดหวังไว้ว่าเด็กเหล่านี้เมื่อส่งเสียแล้วกลับมาอยากให้เขากลับมาทำอะไรครับ
อาตมาไม่ได้คิดเลยว่าจะต้องให้เขามาช่วยเหลือเราอาตมาคิดว่าเราทำเนี่ยทำเพื่อบุญเพื่อกุศล เพื่อให้เขาได้มีสติปัญญาสามารถไปช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือครอบครัว เมื่อเขาจบแล้วเนี่ยให้เขาไป ทำมาหากินให้เจริญรุ่งเรือง
ครับ
เพื่อไม่เขาเป็นคนเกเรเกมเลเกเรต่างๆไม่อยากจะเข้าไปก่ออาชญากรรมให้บ้านเมืองต้องลำบากยากเข็ญนะ
ครับ
คิดว่าเราไม่ได้หวัง บุญคุณจากเขาที่ต้องมาช่วยเรา เราคิดว่าเมื่อเขาจบแล้วเนี่ยจะจบม.6 ก็ดีจะจบม.3 ก็ดี เขาไปทำหากินมาหากินเป็นลูกจ้างโรงงานก็ยังได้วัน100 กว่าบาท แล้วเขาก็กล้าออกมาข้างนอกเพราะว่าถ้าเขาไม่รู้หนังสือเขาไม่กล้าออกมา
ครับ
เนี่ย
ทีนี้